สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's นั่นเองนะคะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเล่นหรอกนะ น้องมันให้มา ก็เลยต้องเล่นเลย มา Help อะไรอ่ะ ร้านพิซซ่า Freddy Freddy Pizza สักอย่างนะคะ อะไรเที่ยงคืนวันที่หนึ่งนะคะ อ่ะ มาแล้วเที่ยงคืนอะโทรศัพท์มาเนี่ย โทรศัพท์ ฮะ โทรศัพท์ ใครโทรมา แล้วไหนโทรศัพท์บ้าใครโทรมา โทรมาทำไมครับไม่อยากคุยกับอกหักครับ
Hello? Hello, hello?
ฮัลโหล
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Yeah Yup Yeah
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Yeah อืม
Uh, you'll do fine.
You fine คุณจะปลอดภั
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
ย
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
อุ้ย
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike,
อ่ะฮะ Yeah เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้า สู่ร้านพิซซ่าเฟร
where fantasy and fun come to life.
ดดี้สักอย่างนะคะ
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
อ่ะฮะ Yep โอเค
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
ไม่รู้เรื่องอะ จริงๆ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ นี่ เปิดไฟกับ ประตูนั่นเอง อ๋อ มี ประตูสองฝั่งนะ คะ Yeah
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
blah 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 Yeah I know
Uh, the animatronic characters here
Yeah I'm don't worry about this
do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Yes
No.
Yup
If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Okay Yeah
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Okay
Okay.
Okay
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Okay นี่มีอะไรมี
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
หมี มี อะไรตัวอะไรเนี่ยไก่เหรอ ไก่หรือเป็ดอะไก่
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
โอ้ นี่ตัวอะไร
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
ไม่รู้ ดูไม่ออก อื ม
But then there was the bite of eighty-seven.
น่าจะเป็นกระต่ายเออ กระต่ายมีหูด้วย
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal
Yep บ่นอะไร ไม่ฟังแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นกล้องกล้องวงจรปิด ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องโชว์ stage อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นดินเนอร์นะคะ นี่เป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ไม่รู้อ่านไม่ออกนะ โอเค อ่านไม่ออกอะเด้ ห้อง kitchen ห้องห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวดูไม่ได้นะ มีแต่วิดีโอ เอ้ย มีแต่เสียงอย่างเดียวนะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำชายหญิง โอเค แล้วยังไงต่อ อุ้ย <laughs> พี่ว่ามาป่วนนะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นเปอร์เซ็นต์เขาเรียกเป็น power ซึ่งเราต้องใช้มันอะไรเงี้ย เราต้องแบบห้ามหมด เฮ้ย นี่มันก็ตีสองแล้วนะ ก่อนจะเช้า power ตรงนี้ห้ามหมดเลยนะ โอเค เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงต่ออะ เสียงพัดลมดังๆ ใช่เสียงพัดลมไหม นึกว่าเสียงอะไรไม่รู้ จือ เหมือนไมจีประมาณเนี้ย โอเค เรามาดูกันอีกทีนะคะ โอเค พี่กระต่าย พี่ไก่ แล้วก็พี่หมีอย่างนั้นเอง เยี่ยม ห้องดินเนอร์ก็ปกติดีค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว้าว นี่ฉันต้องมาเป็นยามรักษาความปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย ต้องมาเฝ้ายามแทนไอ้คนเมื่อกี้ที่ฝาก message ไว้นะ เฮ้ย อะดำนะ อะไรดำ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 เมื่อกี้ จำได้ว่าคนที่พูดเรื่อง message เขาจะพูดถึงเรื่อง เอ่อ ที่บอกว่าร้องเพลงสักอย่างนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่เพลงนี้หรือเปล่า ดำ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 เนี่ย <laughs> อาจจะใช่ เอ้ย คือทำไมกล้องดำ เฮ้ย ปิดตู้ก่อน <laughs> จะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมกล้องดำอ่ะเมื่อกี้ มาแล้ว มาแล้วพี่กระต่ายของเรา เขาได้ทำการเดินมาที่ห้องดินเนอร์นั่นเองนะคะ อุ้ย ตีสามแล้วค่ะตอนนี้ อื้อหือ โอ้ย ทำไม ทำไมน้องๆชอบทรมานพี่จัง เฮ้ย ทำไมอยากให้พี่เล่นเกมผีแบบนี้นะ อืม เนี่ย ตีสามแล้วค่ะ ดำดำดำไข่ร้องเพลงเว้ย เจะไอมาห้องนี้แล้วค่ะ มา มาแคมห้าแล้ว เฮ้ย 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 มา อุ้ย ห้า ห้า มาแล้ว เดินมาแล้ว เดินมาแล้วนะ อุ้ย กลัว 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 เดี๋ยวนะ หาอะไรดับกลัวแป๊บ กินน้ำแข็ง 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 ยังอยู่ที่คำห้าค่ะ อ๋อนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตีสามแล้วค่ะ ยังอยู่ที่ห้องเดิม เอ๊ะ เดี๋ยว ยังอยู่ห้องเดิมเหมือนเดิม อ้าว อุ้ย ไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้เน่จะจูบกล้องหรืออย่างไรนะ มันมีเพลงมาแล้วค่ะ อยู่ที่แคมป์ห้าเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เดินมาหาเราก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้ว <gasps> ขอขออีกทีนึง อืมทำไมเหมือน ฮะ ฮะอืม อืม มันพี่กล้องมันดำอ่ะ เดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เขาเดินมาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมเขากำลังเดินมาแล้ว กล้องแพนมันกลับไป ใช่ไหมอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยไปแล้ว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  โอเคโอเค โอ้ยจะดีดำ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  <laughs> ตีสี่แล้วค่ะ อ๋อตอนนี้อือหือพี่ไก่ของเราหายไปอีกแล้ว โอ้พี่ไก่มาโผล่แคม บี หนึ่งอะ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ฝั่งนี้มีอะไรไหม ฝั่งนี้ไม่มีอะไรอะ กับแปดสามสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตีห้าแล้วนะคะ โอ้ยทำใจดีๆไว้ขวัญ ทำใจดีๆไว้มีเพลงมาอีกแล้วค่ะ โอเคอยู่ตรงนู้นโอ้ยพี่ พี่กระต่ายไม่โหดกับหนูจุงเบยอะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรมานะคะ อ๋อโอเคเขายังอยู่กันที่เดิม ถือว่าปลอดภัยไม่ปลอดหรือเปล่า เอ้ยเสียงอะไรอะ ตีห้าแล้วเมื่อไหร่จะเช้าอะ เช้าทีดิ กับแบตอีกยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ไหวนะ เฮ้ยหายไปไหนกันหมดแล้วอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแน่ๆเลยมาแล้วแน่เลยมาแล้วแน่เลยมาแล้วแน่เลยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าพึ่งนะ อุ้ยมาแล้วเรามาแล้วมาแล้ว เขาอยู่ห้องเขาอยู่ห้องอย่าพึ่งเดี๋ยวแบตหมด เอ้ย อุ้ยตีห้าแล้ว เดินมาแล้วแน่เลยอ่ะ เดินมาแล้วแน่เลย เดินมาแล้วแน่ อ้อ ระฆังช่วยชีวิต โอ้ my god เย้ <laughs> มาต่อกันในคืนที่สองนั่นเองค่ะ โอ้โหคืนที่สอง คืนที่สองมีเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ รับสิอืม
Uh, hello? Hello?
Hello
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Yep
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
อ่ะฮะ
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Make sure
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว พี่กระต่ายหาย
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
พี่ต่ายรีบไปไหน อ่ะฮะ
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your door.
Yep Your camera B <gasps>
So if, if you can't find something
อ๋อ
or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน ได้ยินเสียงคนหัวเราะ
Uh, you might only have a few seconds to react.
เหมือนเขาบอกว่าถ้าเกิดมา ถ้าถ้าเกิดมา
Uh,
Camera B เนี่ยให้กด
not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
อ๊ะ อ๊ะ อ๊ะเฮ้ย คืออะไรคืออะไรคืออะไร
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
คืออะไร
The character in there seems unique in that he becomes
เฮ้ยเฮ้ย แล้วมันมาจากไหนอะ
more active if the cameras remain off for long periods of time.
เฮ้ย เมื่อกี้ภาพหลอนปะเนี่ย
I guess he doesn't like being watched.
อุ้ย ขนลุกเลย
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
โอเค โอ้ย มาแล้วค่ะ ปิดประตู พี่หมี I love you พี่หมี โอ้ย เมื่อกี้พี่หมีใช่ไหม ตาไม่ได้ฝาดนี่ อ้าวไม่พี่หมีนี่หว่า พี่กระต่าย โอ้ย พี่กระต่ายกลับไปเถอะ ตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรอะโอ้เดินมาอีกแล้วค่ะ เขากำลังเดินตรงมาฝั่งนี้อีกแล้ว ซึ่ง อ่า ตรงนี้ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ถือว่าต้องระแวงอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ ขวัญยังถามอ่ะ ขอถามนะคะว่า ชอบตัวไหนระหว่างตัวที่หนึ่งพี่ไก่ ตัวที่สองพี่กระต่าย ตัวที่สามพี่หมีนะคะ ชอบตัวไหนหรือว่าอยากเจอตัวไหนนะคะ เลือกมาได้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ โอ้ย ตอนนี้ต้องหาอะไรคลายเครียดซะแล้ว อุ้ย อยู่มาห้องอยู่แคมสาม ยังไม่มา โอเค ตีสองแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ย ใครผมแบบนี้อ่ะ อ๋อ ไปแล้วค่ะ เขาอาจจะเอียงหน้ามาดูเราเล็กน้อยว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ อุ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ กลับไปแล้วใช่ไหม กลับไปเลย โอ้ย โอเค โอเค ไม่มีอะไร เฮ้ย ปลอดภัย ปลอดภัย หายห่วง หายห่วงกันเลยทีเดียว โอ้ย <coughs> หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูกล้องกันอีกทีดีกว่าค่ะ โอ้ย เอ้ย หายไปไหนแล้ววะ โอ้ เดินมาอีกแล้วเหรอ ขยันเดินนะเนี่ย ขยันเดินนะเนี่ย อย่านะ อย่านะ เขากลัวนะ เออ เขาเดินมาอยู่ที่แคมป์ เออ เขาเดินมาใกล้แล้วอะ ใกล้แล้ว นี่ตีสองแล้วนะคะ เราใช้พลังงานไป เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอ้ my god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  my god มาถึงไหนแล้วอะ กำลังเดินมาอยู่ค่ะ กำลังเดินมาอย่างช้าๆ ช้าๆ ได้พาเล่มงาม ไม่ใช่เลย ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อย่านะ อย่านะ อย่ามานะ พี่กระต่ายหนูไม่เอานะ โอ้ย น่ากลัวไปแล้วนะ อ๋อเขาเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งโน้น อ่าโอเคอะเขามาอยู่ห้องนี้ เขาไม่มาหาเราเลยตีสามแล้วค่ะ อ้าว สวยแล้ว พี่กุ๊กไก่หาย โอ้กุ๊กไก่มาห้องดินเนอร์แล้วค่ะ โอ้ my god โอ้ my god อ้าวเขาหายไปไหนโอ้เขาจะเดินมาห้องเราอีกแล้วอะ ไม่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  ไม่มาห้องนี้ห้องนี้เดินผ่านไปเลยห้องนี้ไม่มีคนไม่ต้องเข้ามานะเออเออเอาปิดเออ เออ เออ ไปสิไป ดิ บอกให้ไปไงเขาไม่ไปอ่ะ โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอเค โอ้ย โอ้ my god โอ้โหพี่ไก่ ร้องไห้แป๊บใครให้คุณโผล่แบบนั้นวะ แล้วตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่พี่กระต่ายด้วยนะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ นั่นนั่นนั่นมันเป็นตัวสีเนี้ยเออมันเป็นตัวอะไรสักอย่างอีกตัวนึงแน่เลยอะค่ะ เหมือนเป็นหมา โอ้ยทำไมน่ากลัวแบบนี้อะคะ ไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย อ๋ออย่ากดเล่นเลยให้เปลืองพลังงานเราเนี่ย อ๋อนั่นไงหายอีกแล้ว พี่กระต่ายค่ะพี่กระต่ายพี่กระต่ายจะมาหามาหาอะไรเหรอคะ ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกนะคะพี่กระต่าย โอ้ย ไม่มีอะไรโอเคปลอดภัย จะกดเล่นทำไมเนี่ย เออพี่กระต่าย ขอให้เขาไม่เดินมาก็โอเคแล้วนะ โอเคโอเค ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย โอ้ย ทำร้ายอ่ะ เอาไงดี เอามาให้อีกแล้วเหรอ ไม่มาไม่ได้เหรอ อืมมาอีกแล้วเหรอ อยู่ไหนแล้วเนี่ย กำลังเดินมาเปล่าอ๋อไม่เห็นแล้วค่ะ เออเฮ้อเฮ้ย อะอะ ตกใจ อยู่มันก็เด้งให้เอง โอ้ย ขาฉันให้ตายเถอะ อุ้ย โอเคไม่มีโอ้ยตกใจอีกแล้ว <laughs> อา อาอา ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นนะคะ ตีหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ย อ่ายังอยู่แคมสามอยู่นะคะ โอเคตราบใดที่เขาไม่มา สอง บี ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ โอเคยังอยู่ครบ อ้าวอ้าวอ้าวกล้องรวนไม่ เอาแล้วไง โอ้โหเดินมาแล้ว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  โอ้เดินมาแล้วเขาเขาเดินอยู่สอง เอ สอง เอ สอง เอ เท่านั้นนะ สอง เอ ไหนอะ กำลังเดินมาอยู่ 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 สอง เอ แล้วอะ มาไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ สอง เอ ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย โอ้ my god มาแล้วนะ โอ้ยเสียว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  กำลังเดินมาอยู่ค่ะอือหือพี่ไก่ ไก่ของเราอ่าพี่ไก่อยู่ห้อง ดินเนอร์หาอะไรกินไง โอ้โหกำลังเดินมาอยู่เลยนะ โอ้ยน่ากลัวตีสอง ตีสอง ที่นี่มันที่ขายพิซซ่าหรือที่ทำอะไรเนี่ยทำไมน่ากลัวแบบนี้นะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเดินเดินมาอยู่เดินมาอยู่ เดินมาอยู่เดินมาอยู่ไม่โอเคนะเดินแบบเนี้ย กุ๊กไก่ยังอยู่ที่เดิมโอเค โอ้เฮ้ย โอเคค่ะเขากำลังเดินมาอยู่ยังไม่ถึงที อ่าตีสามแล้วค่ะ ได้ยินเหมือนเสียงอ้า โอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ Oh my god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  ไม่ ไม่ พี่ไก่อยู่ดินเนอร์อยู่ โอเค ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปดิ ไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพลังงานหมด โอ้โห ยังอยู่หน้าห้อง ไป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 โอ้ย ไป ไป โอ้ย โอ้พี่ไก่หายอ่ะ พี่ไก่ไปไหนวะ โอ้ย เสียงอะไร ยังไม่ไปค่ะเขายังอยู่หน้าประตูอยู่เลยอ่ะ ทำยังไงอะเขาไม่ไปทีอะ ไม่ไปสักทีออกไปแล้ว โอเค เยี่ยม โล่งอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ อุ้ย ไอ้บ้า เอ้ย อ่ะ อันนี้คือใคร ใจหายใจคว่ำมาอีกแล้วเหรอ ไม่ละมั้ง ตีสี่แล้ว ไม่ต้องมาแล้ว ตีสี่แล้ว ไม่ต้องมากลับไปนอนไป โอ้ย ผ่านคืนที่สองเถอะนะคะ ผ่านคืนที่สอง ผ่านคืนที่สองนะ นะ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  ผ่านคืนที่สองนะ นะนะนะ เดินมาอยู่ เดินมาอยู่ นะ ผ่านคืนที่สองตีห้าแล้วสิ ตีห้า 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 ตอนนี้ก็ตีหรี่ไปก่อนนะคะ ตีหรี่ ตีสี่นั่นเอง เฮ้ย เร็วๆหน่อยกลัว อ๋อ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆ เกมผีเนี่ย อ้าว มาแล้ว มาแล้ว ปิดประตูใส่ก่อนแล้วมันนอน <laughs> โอ้ย อยู่ห้องนี้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องนี้เลย แต่มันไม่เห็นน่ะ เปิดประตูไปก็ได้ อย่านะ ไม่ใช่ฉันพับจอไปดูอีกทีแล้ว เอ้ย โอเค ไว้ต่อกัน part หน้าเนี่ย บ๊ายบาย